นี่นะคะเพื่อนๆ ไป กินกัน โอ้โห เพื่อนๆอร่อยเด้อ ถ้าแกงใส่หอยนะเข้ากันได้เลย สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ <laughs> ทำไมรู้ไหมนี่ จะมาเก็บ พอดีเดินมา จะมาเก็บอันเนี้ย จะไปแกงใส่กะทิ พอดีมีกะทิเหลืออยู่ หมูสามชั้นเหลืออยู่ กะทิที่ทำขนมไข่เต่า แล้วก็สามชั้นที่แกงเอ่อไอ้นั่นเมื่อวาน แกงอะไรนะแกงจ้อต้มจ้อเมื่อวาน เหลืออยู่นี่จะเอาฟันสิงโตไปแกงกะทิ อุ้ยน่าอร่อย เดี๋ยวแกงก่อนเดี๋ยววันหลังมาขุดเอากลับเมืองไทยด้วย เก็บได้ตั้งเยอะเมื่อกี้นายยายจะถ่ายให้ดู ไม่ได้เอามาด้วย ไอ้ลูกแพรนะ จะไปปอกชิม <laughs> เพื่อๆอร่อยกว่าที่ซื้อมาอีกจะบอกให้ ลูกแพรนะพูดถึง เอ้ย แม่ยายจะหาขุด เอาไป เมืองไทยด้วย แต่ต้องเอาอ่อนๆนะมันถึงจะอร่อย จริงๆเขากินช่วง อ่า ตอนหิมะหลังหิมะหมดอะนะ หลังหิมะหมดแล้วตัวนี้มันจะโผล่มา มันยังไม่เจอแดดนะ โอ้ยช่วงนั้นแหละ มันอร่อย อันนี้ฟันสิงโตหลงฤดู <laughs> ไปแค่นี้แหละนี่ เดี๋ยวไปล้างข้างหน้า แกงไปก็ได้ถ้วยหนึ่งพอดีเลย นี่นะคะ ยายจะหั่นแล้วก็ ก่อนแกงยายจะไปลวกก่อน จริงๆถ้าหลังหิมะมาไม่ต้องลวกหรอก เพราะว่า ช่วงนั้นมัน กำลังอร่อย ขมไม่มากหรอกเพื่อนๆขมนิดนึง ขมประมาณไม่ถึงไม่ถึงขี้เหล็กไม่ถึงมะระหรอก ยิ่งถ้าตอนหิมะหมดตอนมันขึ้นมาใหม่ๆตอนนั้นนะโอ้สุดยอด ตอนที่มันยังไม่โดนแดดนะเพื่อนๆ อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาชิมกัน มีหมูสามชั้นเหลืออยู่หน่อยนึง กะทิเหลืออยู่หน่อยนึง เลยแกงซะเลย นี่นะคะ หมูเหลืออยู่แค่นี้ นี่นะคะ มาทำการแกงกัน อันนี้พริกแกงนะคะ ผัดกับน้ำมันก่อน เนาะ ยังไม่เดือด ส่วนฟันสิงโตยายลวกก่อนนะคะ ลวกก่อนแล้วค่อยเอามาแกงกัน มาดูกันนะคะ ใบมะกรูดกับตะไคร้ใส่ลงไป ใส่หมูลงไป มา จะใส่ฟันสิงโตลงไปนะคะ โอ้ยว่าถ้วยเดียว ตั้งเยอะเลย เยอะไม่เป็นไรละกินเล่นๆ เติมหางกะทิลงไปนะคะ ปรุงรสด้วยผงนัว ผงปรุงรส ผงปรุงรส ไม่ใช่ผงนัว รสดี รสดี ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึง เดี๋ยวดูก่อนนะ กะทิไอ้พริกแกงยายชิมดูมันเค็มเค็ม ดูก่อนในชิมรสชาติก่อน ถ้ามันไม่เค็มค่อยเติมน้ำปลานะคะ ชิมรสชาติก่อน แล้วใส่พริกลงไป เติมน้ำปลานิดนึง พริกกับใบมะกรูดนะคะ ไปกิน เสร็จ ปิดไฟ อร่อยนัว อร่อยเหาะ นี่นะคะเพื่อนๆ ไป กินกัน โอ้โห เพื่อนๆ อร่อยเด้อ ถ้าแกงใส่หอยนะ เข้ากันได้เลย เนาะ หอยจุ๊บ หอยอะไรเงี้ย สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา เดี๋ยวขอชิมก่อน อืม อร่อยอยู่นะเพื่อนๆ เนี่ยตรงนี้ชอบตรงเนี้ย ตรงหัวมันตรงรากมัน กินได้หมดทุกอย่างเลยนะ ฟันสิงโต รากใบดอก จริงๆแกงกะทิยายก็ไม่ค่อยเท่าไรหรอก ถ้าเป็นแบบแกงอ่อมแกงอะไรเงี้ย แกงขี้เหล็ก ไม่ใส่กะทิ แต่พอดีมันเหลือ ก็เลยต้องทำกินให้หมด กะทิมันเหลือ กินสดก็ได้เด้อ ส่วนมากฝรั่งเขารู้แค่ เขารู้แต่เขาไม่รู้จักเอามาดัดแปลงอะเนาะ ฝรั่งรู้จักแต่กินสด เอาใบอ่อนๆมันมาทำสลัด แล้วก็ดอกมันก็เอาไปตากทำชาแค่นั้นแหละ ทำชาทำน้ำผึ้ง ดอกมัน ปีนี้ไม่ได้ทำเลย ไม่ได้ทำน้ำผึ้ง เก็บไม่ทันยายว่าอร่อยมาก อร่อยกว่าขี้เหล็กเนาะ แบบว่า มันนุ่มอะ ใบมันนุ่ม ขี้เหล็กมันออกสากๆเนาะ แต่ถ้าเราเก็บเองมันก็ไม่สากหรอก เวลาเราไปซื้อแกงนะ เขาส่วนมากเขาใส่ใบแก่ด้วยเนาะอืมอืมโอ้ยร้อน ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆคลิปยาวแล้ว เดี๋ยวรีบกินจะไปถอนให้ดอกรักเร่กินแต่ฟันสิงโตอร่อยกว่า <laughs> หมูต้องเคี้ยวนานเดี๋ยวจะขุดไปสักหน่อยหนึ่ง ไปให้ยายพรแกง เอาไปให้ยายพรลองชิมดู เอาเมล็ดไป อันนี้ต้นมันแก่แล้ว ถ้าอ่อนๆมันยังอร่อยไปบ๊ายบาย คิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ